ตอนที่ 575 ดวงตาของหลินเทียนถึงกับหดเล็กลง ขณะที่หัวใจของเขาได้ตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะว่านี่มันมีแม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าบุกมาที่นี่ แถมท่าทางของอีกฝ่ายก็ไม่ได้มาดีอย่างแน่นอน เขาได้กวาดสายตามองออกไปอย่างผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด 83 คน ที่กำลังรายล้อมพื้นที่แห่งนี้เอาไว้โดยรอบ และผู้คนส่วนใหญ่นั้นก็เป็นของสำนักจินหยางเต๋ารวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าคนนั้นก็ด้วย ส่วนที่เหลืออีกนิดหน่อยก็เป็นคนของนิกายไร้รูป และเขาก็ตระหนักได้ว่ามีชายชราคนหนึ่งที่สวมชุดคลุมที่ส่งพลังวิญญาณออกมาอย่างรุนแรง และทำให้เขารู้ได้ทันทีว่า นั่นเป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่ 7 ที่ยิ่งไปกว่านั้นยังทำให้หัวใจของเขาบีบรัดเข้าไปอีก เพราะเขาพอเดาได้เลยว่าข่ายอาคมผู้พิทักษ์ของสำนักแห่งนี้ถูกทำลายลงไปแล้วอย่างแน่นอน นะนี่มันอะไรกัน ทำไมมันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น ศิษย์ของสำนักได้แต่สั่นไหวไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัว คนกว่า 80 คนที่กำลังรายล้อมลานประลองแห่งนี้เอาไว้ ล้วนแต่แสดงสายตาที่เย็นชาออกมา นี่เจ้า ผู้อาวุโสเก่าแก่หลี่ต้วนหยานถึงกับแสดงสีหน้าที่เย็นชาออกมา เพราะเขารู้ดีว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มาดีอย่างแน่นอน กว่า 80 คนล้วนแต่ยังคงแสดงสีหน้าเคร่งขรึมออกมา โดยไม่มีใครพูดจาอะไรออกมาแม้แต่น้อย บุ่มบุ่มบุ่ม พลังเทวะอันหนักหน่วงได้ระเบิดออกมา ขณะที่ประกายแสงนับสิบสายได้พุ่งออกมาจากสถานที่ที่ห่างออกไป พร้อมทั้งปรากฏร่างของชายชราที่เป็นผู้อาวุโสเก่าแก่ของสำนักแห่งนี้ทั้ง 11 คน ซึ่งสายตาของแต่ละคนล้วนเย็นชาไม่ต่างกัน และมันก็เป็นตอนนี้ที่เจ้านิกายไร้รูปได้หัวเราะออกมาอย่างดังว่า คนเยอะดีจริงๆ น่าสนใจมากๆ เจ้านิกายไร้รูปได้เหาะขึ้นไปบนฟากฟ้า และก็พุ่งตรงไปทางลานประลอง และลดระดับลงมา ขณะที่มีชายชราสองคนจากนิกายไร้รูปก้าวตามออกไปด้วยการก้าวเดินอย่างช้าๆ ฟังเอาไว้ซะ เจ้าสำนักของเจ้ากล้าหยามเกียรติของนิกายพวกเรา แล้วทำลายชื่อเสียงของพวกเรา ดังนั้นจึงไม่สามารถให้อภัยได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดต่อว่า ความโกรธของพระราชาได้สร้างภูเขาโครงกระดูกจากนับ10 ล้านชีวิต ข้าที่เป็นถึงหนึ่งใน6นิกายอมตะใหญ่ ไม่ใช่ใครจะสามารถข่มเหงได้ ดังนั้นเพื่อปกป้องเกียรติของนิกายข้า ข้าจะทำให้สำนักของพวกเจ้าถูกลบหายไปจากโลกใบนี้ อะไรนะ สีหน้าของศิษย์ทั้งหลายของสำนักถึงกับเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เพราะว่าการลบสำนักของพวกเขาออกไป มันหมายความว่าจะฆ่าล้างสำนักของพวกเขาอย่างนั้นหรือ เจ้าสำนัก เพียงแค่ปฏิเสธการส่งมอบตัวของหลินเทียน และกูเจียนเฉินเท่านั้น ผู้คนในรอบต่างก็แสดงสีหน้าที่ตื่นตระหนกออกมา ผู้เชี่ยวชาญกว่า 80 คนที่รายล้อมสถานที่แห่งนี้เอาไว้ อยู่ต่ำที่สุดคือเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่ 4 และมีอีก 18 คนที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตอนปลาย แถมยังมีแม้กระทั่งตัวตนผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าที่มีพลังพอจะสามารถล้างสำนักแห่งนี้ได้อย่างสบายๆ ยิ่งไปกว่านั้น คนที่เป็นผู้ประกาศเรื่องนี้ยังเป็นเจ้านิกายไร้รูป ซึ่งเป็นหนึ่งใน6นิกายอมตะ ซึ่งไม่ใช่อะไรที่สำนักอย่างพวกเขาจะไปเทียบเคียงได้ด้วยซ้ำ การที่นิกายพุ่งเป้ามาเพื่อฆ่าล้างพวกเขา แล้วจะให้พวกเขามีหวังรอดชีวิตไปได้ยังไง ศิษย์แต่ละคนของสำนักแห่งนี้ได้แต่สั่นสะท้านไป เพราะพวกเขาจะต้องมาตกตายที่นี่ในวันนี้งั้นหรือ สีหน้าของหลินเทียนเองก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขารู้ดีว่า3คนนั้นมันไม่ได้มาที่นี่อย่างบังเอิญอยู่แล้ว แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะมาที่นี่เพื่อฆ่าล้างสำนักแห่งนี้ จากการกระทำของฝ่ายตรงข้ามแล้ว มันเด่นชัดมากว่าเป็นการเตรียมการมาก่อนแล้ว และคำพูดที่ว่าเจ้าสำนักหยามเกียรตินิกายไร้รูปที่เขายกขึ้นมา มันก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้างก็เท่านั้น ระยำผู้อาวุโสเก่าแก่หลี่ต้วนหยานได้พุ่งออกไปโจมตีเข้าใส่เจ้านิกายไร้รูป แต่ว่าชายสองคนที่อยู่ด้านหลังของเขาก็ได้เปิดฉากโจมตีออกมา และทำให้ร่างของผู้อาวุโสเก่าแก่ปลิวออกไปไกลกว่า300 เมตร กูเจียนเฉินที่เห็นว่าอาจารย์ของเขาที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับ 9 ยังถูกซัดปลิวออกไป ก็ถึงกับอดมีดวงตาที่หดเล็กลงไม่ได้ หยาบคายดีจริงๆเลยนะ เขายังพูดไม่ทันจบ หลังจากนั้นก็ได้หันมองไปทางลานประลอง พร้อมกับพูดต่อด้วยรอยยิ้มว่า เจ้าสำนักและผู้อาวุโสของเจ้าช่างหยาบคาย ทว่านิกายของข้าก็ยังมีความเมตตาอยู่ ดังนั้นข้าไม่คิดจะฆ่าล้างทุกคนที่นี่ และให้โอกาสพวกเจ้าตราบใดที่เป็นศิษย์สายตรงขึ้นไป และยินดีแยกตัวออกมาจากสำนักแห่งนี้ เพื่อเข้าร่วมกับนิกายของข้า มันก็จะพ้นโทษนี้ และก็จะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต หลังจากคำพูดนี้ได้จบลง เหล่าศิษย์ทั้งหลายก็ได้แต่พากันสั่นสะท้านไป และหลายๆคนพากันแสดงสีหน้าที่หมดหวังออกมา พลางรู้สึกเย็นไปทั่วทั้งตัว เพราะว่าเจ้านิกายไร้รูปให้โอกาสพวกเขาทรยศสำนักตัวเอง เพื่อเอาชีวิตรอด แถมยังเป็นเพียงแค่ศิษย์สายตรงและศิษย์แกนหลักเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆไม่มีตัวเลือกอะไร และจะต้องตายที่นี่ทั้งหมด เจ้าสำนักได้หันมองไปทางฝ่ายตรงข้าม ด้วยสีหน้าที่ไม่ได้แปลกใจอะไรมากมาย เหมือนกับว่าเขารู้อยู่ก่อนแล้ว แต่ว่าสายตาของเขากลับยิ่งเย็นชาขึ้นไปอีก เจ้านิกายได้แสยะยิ้มออกมา พร้อมกับหันมองออกไปและพูดออกมาว่า ข้าให้เวลาพวกเจ้า10 ลมหายใจในการตัดสินเพื่อจะยืนอยู่ข้างหลังข้าและเข้าร่วมกับนิกายของข้า แต่หลังจากนี้พวกเจ้าจะต้องตกตายในที่แห่งนี้ทั้งหมด บรรยากาศโดยรอบถึงกับเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ตอนนี้เองที่สีหน้าของศิษย์แกนหลักต่างก็พากันเปลี่ยนไปเป็นซีดขาวราวกับกระดาษ ก่อนที่จะมีคนหนึ่งของพวกเขากระโจนออกไปที่ด้านหลังของเจ้านิกายไร้รูป และพูดออกมาว่า ขออภัยท่านเจ้าสำนัก ผู้อาวุโส ข้าแค่ไม่อยากตายก็เท่านั้น เมื่อมีคนเริ่มคนหนึ่งคนอื่นๆ ก็เริ่มพากันเดินตามออกไปอย่างรวดเร็ว สีหน้าของผู้อาวุโสหลายคนในสำนักแห่งนี้ ก็ได้เปลี่ยนเป็นน่าเกลียดอย่างมาก และก็ได้แต่กำหมัดของพวกเขาเอาไว้ ท่านอาจารย์ ท่านไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าข้าจะจดจำท่านเอาไว้ในใจเสมอ และข้าเคยเป็นศิษย์ของสำนักแห่งนี้ ณ ตอนนี้เองมีเสียงหนึ่งพลันดังขึ้น กูเจียนเฉินที่อยู่กลางเวที ได้พุ่งร่างเดินออกไปที่ด้านหลังของเจ้านิกายไร้รูปอย่างรวดเร็ว กลุ่มคนพากันแสดงสีหน้าเปลี่ยนไปอีกครั้ง กูเจียนเฉินอย่างนั้นหรือ เขาเองก็ยัง เขาเป็นถึงองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ของรุ่นนี้เลยนะ เขาได้เรียนรู้ทักษะแก่นหลักที่แท้จริงของสำนักไป ตั้งแต่ที่เขายังไม่ได้ขึ้นเป็นองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ แต่ทว่าตอนนี้เขากลับ น่าไม่อายจริงๆ หลายๆ คนได้ส่งเสียงออกมา การที่คนอื่นๆหักหลังสำนักก็ยังพอรับได้ทว่ากูเจียนเฉินนั้น เขาได้เรียนรู้ทักษะเทวะต่างๆ ไปตั้งแต่ก่อนที่เขาจะได้เป็นองค์ชายศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำ และนี่หมายความว่าทางสำนักได้ทุ่มเททุกอย่างให้กับเขา เพื่อถือว่าเขาเป็นเจ้าสำนักคนต่อไป แถมก่อนหน้านี้ อาจารย์ของเขาอย่างหลี่ต้วนหยานก็ยังอุตส่าห์ขอความเมตตาให้กับเขา และเจ้าสำนักเองก็เป็นคนเปิดปากร้องขอหลินเทียนให้ไว้ชีวิตของเขา มันเรียกได้ว่าสำนักแห่งนี้มีบุญคุณกับเขาอย่างใหญ่หลวง เพราะหากว่าไม่มีสำนักแห่งนี้แล้ว มันก็คงจะไม่มีเขาในวันนี้ แต่ตอนนี้กูเจียนเฉินกลับเลือกหักหลังทุกคน และไปยืนอยู่ด้านหลังของเจ้านิกายไร้รูป เจ้านิกายได้กวาดตามองไปทางกูเจียนเฉินด้วยสายตาที่ซับซ้อนอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้โกรธอะไร เพียงแค่รู้สึกรังเกียจก็เท่านั้น หลี่ต้วนหยานที่ได้รับบาดเจ็บ ได้แต่จ้องมองออกไปทางกูเจียนเฉินด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน ฮ่าฮ่าฮ่าดีจริง ดีมากๆ เจ้านิกายไร้รูปได้พูดออกมาอย่างเสียงดัง พร้อมกับหันมองไปทางเจ้าสำนัก ก่อนที่เขาจะหยุดอยู่ที่ร่างของหลินเทียน แล้วพูดขึ้นมาว่า เจ้าหนุ่ม มานี่สิ ข้าจะให้ทรัพยากรบ่มเพาะกับเจ้ามากกว่าที่ทางสำนักนี้ให้กับเจ้าซะอีก โลกของเจ้าจะกว้างใหญ่ขึ้นกว่านี้ การต่อสู้ก่อนหน้านี้ทำให้ข้ารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่เพียงแค่หลินเทียนที่มีพรสวรรค์สูงมากๆ แต่เขายังเรียนรู้ได้แม้กระทั่ง ปรากฏการณ์ทะเลความรู้ที่ถือได้ว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่ไร้ที่ติ ยิ่งไปกว่านั้น เขายังได้เห็นว่าหลินเทียนได้สำแดงทักษะที่มีลักษณะเหมือนกับเขตแดนราชัน ตามที่ตำนานได้ว่าเอาไว้ออกมา ซึ่งทำให้เขายิ่งประหลาดใจเข้าไปอีก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่กายราชันเท่านั้นที่จะสามารถใช้ออกมาได้แต่ว่าหลินเทียนกลับสามารถใช้เขตแดนราชันมากมายเหล่านี้ออกมาได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆ และก็ดูลึกลับมากๆ นี่จึงทำให้สายตาของทุกคนจ้องมองไปทางหลินเทียนเป็นสายตาเดียวกัน หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา ก่อนที่เขาจะหันมองไปทางเจ้านิกายไร้รูป หลังจากที่ผ่านไปได้3ลมหายใจ หลินเทียนก็ได้ก้าวเดินออกไปทางฝ่ายตรงข้ามณนี่หลินเทียนคนนั้น ถึงอย่างไรมันก็เป็นชีวิตและความตาย ยิ่งไปกว่านั้น คือเขาเองไม่ใช่กูเจียนเฉิน เพราะว่าเขาไม่ได้ติดค้างบุญคุณอะไรกับสำนักแห่งนี้ หลายๆคนพากันส่ายศีรษะของพวกเขา สีหน้าของหลิงหยุนถึงกับเปลี่ยนไปอย่างมาก ทำไมหลินเทียนถึงได้ก้าวออกไปกัน เจ้าสำนักที่กำลังมองออกไปทางหลินเทียนก็ได้แสดงสีหน้าผิดหวังออกมา ทำได้ดีมากๆ เจ้านิกายไร้รูปที่เห็นว่าหลินเทียนกำลังเดินมานั้นก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ ก่อนที่เขาจะหันกลับไปมองทางเจ้าสำนักด้วยสีหน้าที่สะใจ หลินเทียนได้ก้าวออกไปอย่างนุ่มนวลก่อนที่เขาจะเดินไปในระยะ3 เมตรจากตัวของเขา และมันก็เป็นตอนนี้เองที่ความเร็วของเขาได้พุ่งขึ้นสูงอย่างฉับพลัน เสียงกระบี่คำรามอย่างดังได้ถูกส่งออกมา ขณะที่กระบี่ในมือของเขาได้สั่นไหว พร้อมทั้งฟาดฟันออกไปยังฝ่ายตรงข้าม ด้วยคลื่นกระบี่สายฟ้าเปลวเพลิง มันได้พุ่งเข้าหาร่างของกูเจียนเฉิน นี่มันอะไรกัน การกระทำของเขาถึงกับทำให้สีหน้าของผู้คนโดยรอบเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง สีหน้าของเจ้าสำนักก็ถึงกับเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะสายตาที่ผิดหวังได้สลายหายไป และถูกแทนที่ด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย สีหน้าของเจ้านิกายไร้รูปเองก็ได้เปลี่ยนไปไม่ต่างกัน ซึ่งเขาได้รีบตอบโต้กลับไปอย่างรวดเร็ว ความเร็วของคลื่นกระบี่ที่ส่งออกมานั้นสูงมากๆ แต่ก็ถูกหยุดเอาไว้ในช่วงวินาทีสุดท้าย ก่อนที่ฝ่ามือของเจ้านิกายไร้รูป จะทำลายกระบี่ที่อยู่ในมือของเขาลง พร้อมทั้งส่งร่างของเขากระเด็นออกไป และด้วยพลังที่ยังหลงเหลือ จึงทำให้เขากากเลือดออกมาคำโต น่าเสียดายจริงๆ เขาได้ยกมือขึ้น ปาดเลือดที่มุมปากของตัวเองออกไป